ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลยกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ เก้า กันยายนทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นวงแหวนสกินตัวตึงนั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า คูปองเท่านั้นลุ้นรับสกินมากมายเลย ก็ไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลย นี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มแบบนี้เลยในการสุ่มหนึ่งครั้งใช้ห้าคัมภีร์พิเศษนั่นเอง สุ่มห้าครั้งใช้ ยี่สิบห้า คัมภีร์นะครับกิจกรรมนี้นะครับผมขนเอาสกินมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมทั้งหมด แปด สกินด้วยกันนะครับก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนเนาะสกินแรกนะครับเป็นสกินของ Warhigh นั่นเองเป็นสกิน limited สีส้มสกินนี้ ต่อไปสกินที่สองเป็นสกินของซูก้านะครับ limited สีส้มเหมือนกัน ต่อไปสกินที่สามเป็นสกินของซาต้านะครับ limited สีส้ม สกินที่สี่เป็นสกินของยอนนะครับ limited สีส้มสกินนี้ ต่อไปสกินที่ห้าเป็นสกินของอิกนิสนะครับผม limited สีส้มเหมือนกัน สกินที่หกเป็นไวโอเลตนะครับ ต่อไปสกินที่เจ็ดเป็นสกินของลาวิลคอสมอสนะครับสกินนี้ และสกินสุดท้ายเป็นสกินของฉีนั่นเอง limited สีส้มสกินนี้ อ่านี่ก็จะเป็น แปด สกินทั้งหมดที่เรามีโอกาสได้รับนะครับ มีโอกาสได้รับรวมถึงรูปโปรไฟล์ของซูก้าด้วยท่าเต้นของซูก้านะครับผมท่าเต้นของวอลไฮนะครับ แล้วก็ตาส่วนประกอบสกินด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้รับก้อนเมฆตั้งแต่ หนึ่ง ชิ้นจนถึง ยี่สิบ ชิ้นเลย ก็สำหรับก้อนเมฆเราสามารถเอาไปแลกของรางวัลได้นะครับ กดคำว่าแลกเปลี่ยนนั่นเอง มันก็จะมีให้เราแลกเนาะ ก็อย่างสกินของว่าไฮใช้อยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ อีกนิด ยี่สิบสอง ไวโอเลต ยี่สิบสอง ลาวิ ยี่สิบสอง นะครับ ฉีก็ ยี่สิบสอง เนาะ เหมือนว่าทุกสกินจะใช้ทั้งหมด ยี่สิบสอง เลยนะครับผม ส่วนพวกรูปโปรไฟล์ท่าเต้นอะไรพวกนี้นะครับ ใช้อยู่ที่ เจ็ด นั่นเอง ก่อนที่จะเล่นกิจกรรมนี้กัน เดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยละกันนะครับวงแหวนสกินตัวตึงตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ ในการเล่นแต่ละครั้งอยู่ที่ ยี่สิบห้า คูปองนั่นเอง โอกาสได้รับสกินถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ท่าเต้นหรือว่ารูปโปรไฟล์หรือว่าส่วนประกอบอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก้อนเมฆมีโอกาสสูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนอีโมจิหรือว่าเอฟเฟกต์นะครับก็ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม มากิจกรรมนี้นะครับผมวงแหวนเวทมาทั้งทีมันก็จะมีแพ็คคัมภีร์ลดราคามานะครับผมนี่ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถซื้อได้ ไอ ดี ละ สาม ครั้งเท่านั้นเนาะจากครั้งละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูปองเหลือ หกสิบสอง คูปองเท่านั้นนะครับได้ไปเลยนะครับครั้งละ ยี่สิบห้า คัมภีร์นะครับผมมาก่อนอื่นเลยผมก็จะทำการซื้อก่อนเลยนะครับสามแพ็คไปเลย หนึ่งร้อยแปดสิบหก คูปองเราก็จะได้มาทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คัมภีร์พิเศษนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะมาทำการสุ่มกันนะครับผมซึ่ง skin ที่ผมเล็งไว้นะครับเป็น skin ของฉีนั่นเอง skin นี้นะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าเราจะเก็บก้อนเมฆครบ ยี่สิบสอง ชิ้นหรือเปล่าเนาะเราก็ต้องมาลุ้นกันดูมาไม่รอช้านะครับผมก็ทำการสุ่มเลยสุ่มห้าครั้งก่อนเลยนะครับใช้ ยี่สิบห้า คัมภีร์ ห้า ครั้งแรกนะครับมาดูกันว่าเราจะได้กี่ก้อนเมฆ ห้าครั้งแรกได้มาทั้งหมดห้าก้อนเมฆนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ สุ่มห้าครั้งครั้งที่สองนะครับมา มาลุ้นกันต่อเพราะว่า rate มันค่อนข้างสูงนะครับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย จะได้กี่ก้อนเมฆเฮ้ย อะไรครับเนี่ย ทำไมมันเกลือขนาดนี้ ออกเกลือห้าชิ้นเลยนะครับผมไม่น่าเชื่อว่ามันจะออกแบบนี้นะครับผม สุ่มห้าครั้งครั้งที่สามโอ้ยทำไมเราเกลือจังเลย ไม่ครั้งนี้ได้มาแค่สามเองนะครับผมโอ้โหไม่คุ้มเลยนะครับเราสุ่มไปทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คัมภีร์แล้วได้ก้อนเมฆมาแค่ยี่เอ้ยได้มาได้ก้อนเมฆมาแค่แปดเองนะครับผมถือว่าได้น้อยมากๆเลยเดี๋ยวลองสุ่มทีละครั้งดูนะครับสุ่มหนึ่งครั้งครั้งที่หนึ่ง rate แบบโคตรเกลือนะครับผมอ่าได้มาหนึ่ง สุ่มหนึ่งครั้งครั้งที่สอง ทำไมมันออก <laughs> ยากขนาดนี้อ่าได้มาหนึ่งนะครับสุ่มหนึ่งครั้งครั้งที่สาม ก็ได้มาอีกหนึ่งเนาะแนะนำสุ่มหนึ่งครั้งน่าจะออกง่ายกว่าเนาะเมื่อกี้ตกใจมากสุ่มห้าครั้งคือเกลือห้าอันเลย เนี่ยได้มาสี่ครั้งนะครับผมเอาเป็นว่าผมสุ่มไปทั้งหมดนะครับผมจากเดิมมีอยู่ที่อ่า เก้าสิบห้าคัมภีร์นะครับผมได้มาแค่สิบสองชิ้นเองถือว่าไม่คุ้มเลยคลิปนี้ผมคิดว่าค่อนข้างเกลือพอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่ามันได้ก้อนเมฆมาน้อยมากๆเลยนะครับผมไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็แนะนำสุ่มทีละครั้งน่าจะโอเคกว่าเนาะผมสุ่มห้าครั้งเมื่อกี้ตกใจเลยออกแบบเกลือห้าชิ้นเนี้ย ไม่คิดว่ามันจะออกแบบนี้เนาะอ่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยด้วยบริการเติมเกมราคาคุ้มค่าเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับยุ่มผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ